มายามสวรรค์บ้าน
วันที่ ยี่สิบสี่-ยี่สิบเก้า มังกร สองพันยี่สิบสาม นี้ พบกันที่งานสะหวันสุขสันต์หรรษาครั้งที่ สาม ขอเชิญชวนท่านมาเลาะกินเลาะเที่ยว เพราะงานนี้รวมของดีสะหวันนะเขตไว้แบบจัดเต็ม
ภายในงานท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศย้อนคืนอดีต กับการแต่งกายแบบย้อนยุคที่ตื่นตาตื่นใจกับความงามของสถาปัตยกรรมเขตตัวเมืองเก่า เอกลักษณ์วิถีชีวิตของชาวแขวงสะหวันนะเขต
มีบูธวางจำหน่ายสินค้าหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกชม มีเครื่องดื่ม อาหารที่เป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่น ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ มีการแสดงหนังปะละตื้อ ลำพญาย่อย หมอลำเรื่อง
คอนเสิร์ต วงดนตรีที่มีชื่อเสียงทั้งภายในและต่างประเทศ
ม่วนซื่นครึกครื้นไปกับรำวงย้อนยุค ตื่นตาตื่นใจลุ้นกับการแสดงกายศิลป์และมายากล มีจุดถ่ายรูปที่ท่านบ่สามารถย่างกายได้ เอาไว้เช็กอินและเก็บไว้เป็นที่ระลึก บ่งบอกถึงประวัติความเป็นมาของแขวงสะหวันนะเขต
พร้อมทางมีการแข่งขันเจ็ตสกีอีกด้วย และพิเศษปีนี้จัดเต็มกว่าปีที่ผ่านมา เพราะมีการขยายขอบเขตจัดงานให้กว้างออกไปอีกคือ หนึ่ง แม่นเขตพื้นที่ตลาดสวรรค์ลาตี สอง แม่นเขตถนนคันธบุรีหรือว่าเส้นรอง และ สาม แม่นเขตเส้นทางแคมของ บอกเลยปีนี้จัดหนักจัดเต็มหกมื้อหกคืน สมการรอคอย ท่านใดบ่ได้มา ระวังสิลมกับหมู่บ่ฮู้เรื่องเด้อ
สนใจจองบูธและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า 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 สอง เก้า แล้วพบกันที่งานสะหวันสุขสันต์หรรษา ยี่สิบสี่ หา ยี่สิบเก้า มังกร สองพันยี่สิบสาม นี้